เรื่องราวความรักสุดอลวนของวูดดี้หนุ่มนักกีฬาสุดห้าวกับเนลสาวเนิร์ดจอมจุ้นนะครับทั้งสองคนถูกเวทมนต์ทำให้ต้องสลับร่างกันวูดดี้ชายหนุ่มที่ต้องใช้กีฬาเป็นใบเบิกทางในการเข้าเรียนต่อเขาจะทำยังไงนะครับเมื่อต้องมาอยู่ในร่างของหญิงสาวส่วนเนลเธอก็มีความฝันจะเข้าเรียนต่อมหาวิทยาลัยชื่อดังนะครับแต่ก็ต้องมาติดอยู่ในร่างของผู้ชายสุดท้ายแล้วทั้งคู่จะแก้ไขสถานการณ์นี้ได้ยังไงไปติดตามรับชมการสปอยกันได้เลยครับกับภาพยนตร์เรื่อง It's a Boy Girl Thing หนุ่มห้าวสลับสาวจุ้น หนังได้เริ่มมาที่เนลนางเอกสาวเนิร์ดจอมจุ้นเธอกำลังอ่านหนังสืออยู่ในห้องแต่ว่าเธอเนี่ยก็ถูกรบกวนจากเพื่อนบ้านที่เปิดเพลงเสียงดังลั่นเลยนะครับนั่นก็คือวูดดี้พระเอกของเรื่องนี้นั่นเองครับโดยวูดดี้ก็เป็นหนุ่มห้าวและก็เป็นนักกีฬาอเมริกันฟุตบอลคนเก่งประจำโรงเรียนนะครับนางเอกได้เปิดหน้าต่างแล้วก็ตะโกนให้พระเอกช่วยลดเสียงเพลงลงหน่อยได้ไหมเพราะว่าเธอต้องการจะอ่านหนังสือแต่ว่าพระเอกก็กวนๆไปนะครับว่าปิดให้ก็ได้แต่ว่าขอดูหน้าอกเธอก่อนนางเอกก็โมโหหนักมากครับเธอก็เลยกระชากหน้าต่างปิดลงมาแล้วมันก็ดันไปหนีบชายเสื้อของตัวเองโดยไม่รู้ตัวทำให้เสื้อของเธอหลุดออกหมดเลยนะครับพระเอกก็เลยได้เห็นหน้าอกของนางเอกแบบเต็มๆตัดภาพมาในตอนเช้านางเอกกำลังนั่งทานอาหารกับพ่อแม่และครอบครัวนางเอกก็ค่อนข้างมีระเบียบนะครับแม่ของนางเอกเป็นคนที่เนี๊ยบสุดๆและในวันนี้นางเอกก็ได้รับจดหมายให้ไปสัมภาษณ์ที่มหาวิทยาลัยเยลนะครับซึ่งมันก็เป็นที่ที่นางเอกอยากจะเข้าเรียนมากที่สุดตัดสลับมาที่ครอบครัวพระเอกนะครับซึ่งก็ต่างจากนางเอกมากๆพ่อแม่ของพระเอกเป็นคนง่ายๆไม่วุ่นวายโดยพ่อก็มีอาชีพรับจ้างแม่ก็เป็นแม่บ้านนะครับและพ่อแม่พระเอกก็อยากจะให้พระเอกเป็นกัปตันทีมอเมริกันฟุตบอลของโรงเรียนเพราะมันจะช่วยให้พระเอกมีโอกาสได้เรียนต่อในมหาวิทยาลัยด้วยและพ่อของพระเอกก็คิดนะครับว่ามันจะทำให้พระเอกมีอนาคตที่ดีขึ้นกว่าทุกวันนี้ซึ่งหลังจากนั้นทั้งคู่ก็เดินทางไปโรงเรียนนะครับแล้วนางเอกก็มักจะถูกเพื่อนแกล้งให้เดินไปโรงเรียนเป็นประจำส่วนพระเอกก็มีแฮร์รี่เพื่อนสนิทขับรถมารับทุกวันเลยนะครับและในระหว่างทางไปโรงเรียนพระเอกก็เห็นนางเอกเดินอยู่ที่ริมถนนที่มันมีน้ำขังอยู่นะครับพระเอกก็เลยแกล้งด้วยการให้เพื่อนขับรถไปเหยียบน้ำแล้วมันก็กระเด็นใส่นางเอกจนเปียกไปทั้งตัวและพอถึงโรงเรียนนางเอกก็เลยต้องขอให้ภารโรงช่วยใช้เครื่องเป่าฝุ่นเป่าตัวเธอให้แห้งนะครับและมันก็เลยทำให้ผมของเธอนั้นฟูฟ่องจนกลายเป็นตัวตลกของโรงเรียนไปเลยและต่อมาก่อนเข้าเรียนนางเอกก็ได้เจอกับพระเอกที่กำลังยืนคุยกับดีอันน่าแฟนของเขานะครับแล้วพระเอกก็แกล้งทำเป็นขอโทษนางเอกที่ทำนางเอกนั้นเปียกนางเอกก็เลยตอบกลับไปนะครับว่าไม่เป็นไรหรอกเธอไม่ถือสาคนไม่มีสมองและพระเอกก็คงเป็นได้แค่นักกีฬาง่อยๆที่มีแฟนเป็นเชียร์ลีดเดอร์ก็แค่นั้นแล้วนางเอกก็เดินจากไป ต่อมาในชั่วโมงประวัติศาสตร์คุณครูก็ได้สั่งให้นักเรียนหาข้อมูลจากอินเทอร์เน็ตนะครับและพระเอกก็เริ่มแกล้งนางเอกด้วยการเปิดเว็บโป๊ในคอมพิวเตอร์ของนางเอกนะครับตอนที่นางเอกเผลอและมันก็ทำให้เพื่อนในห้องต่างพากันหัวเราะซึ่งก็ทำให้นางเอกต้องอับอายเป็นอย่างมากและในบ่ายวันนั้นทางโรงเรียนก็พานักเรียนไปที่พิพิธภัณฑ์วัตถุโบราณนะครับและก็ได้ไปเจอกับเทวรูปโบราณเท็กซ์คาลิโบกาซึ่งก็เป็นเทพแห่งเวทมนต์ที่เชื่อกันว่ามีเวทมนต์แห่งกระจกหมอกควันที่ทรงอำนาจมากๆและก็สามารถทำให้กลายร่างได้คุณครูก็เลยสั่งให้นักเรียนจับคู่วิเคราะห์ข้อมูลกันนะครับและก็เขียนรายงานส่งซึ่งนางเอกก็ได้ถูกบังคับให้จับคู่กับพระเอกทั้งคู่ได้ยืนเถียงกันหน้าเทวรูปและในระหว่างนั้นเองมันก็ได้เกิดหมอกควันลอยออกมาจากเทวรูปหมุนวนไปมารอบตัวของพระเอกนางเอกแล้วกลางดึกคืนนั้นสิ่งประหลาดก็ได้เกิดขึ้นนะครับเวทมนต์หมอกควันสีขาวได้ลอยวนสลับไปมาอยู่บนเรือนร่างของทั้งคู่และในเช้าวันรุ่งขึ้นพระเอกก็ตื่นขึ้นมานะครับแล้วก็พบว่าตัวเองนั้นมีหน้าอกแถมยังมีจิมิอีกต่างหากและพอเข้าไปส่องกระจกก็ได้รู้นะครับว่าตัวเองเนี่ยมาอยู่ในร่างของนางเอกแล้วส่วนนางเอกก็ตื่นขึ้นมาในร่างของพระเอกแถมตอนนี้เจ้าหนอนน้อยของพระเอกก็ยังสร้างปัญหาให้กับเธออีกด้วยจากนั้นเมื่อทั้งคู่มาที่โรงเรียนนะครับพระเอกในร่างของนางเอกก็ตรงเข้าไปต่อว่านางเอกแล้วก็ถามนะครับว่าเธอทำอะไรกับเขาทำไมถึงได้สลับร่างกันแบบนี้นางเอกก็บอกไปนะครับว่าเธอไม่ได้ทำแล้วทั้งคู่เนี่ยก็ยืนเถียงกันอยู่สักพักแล้วนางเอกในร่างของพระเอกก็เริ่มเหมือนจะร้องไห้พระเอกในร่างนางเอกก็เลยห้ามเอาไว้แล้วก็บอกนะครับว่าอย่าร้องไห้ถ้าเกิดว่าร้องมันจะทำให้ร่างของเขาดูแย่แล้วพระเอกก็ปลอบนางเอกนะครับว่าเรื่องนี้เนี่ยมันอาจจะเกิดขึ้นไม่นานก็ได้อาจจะแค่ยี่สิบสี่ชั่วโมงเดี๋ยวก็คงกลับไปเป็นเหมือนเดิมแต่ว่าตอนนี้ก็ทำตัวเนียนๆไปก่อนซึ่งพอตอนเย็นแฮร์รี่เพื่อนของพระเอกก็ได้มาบอกกับนางเอกที่ตอนนี้อยู่ในร่างของพระเอกนะครับว่าต้องไปซ้อมอเมริกันฟุตบอลด้วยเพราะว่าวันนี้โค้ชจะคัดตัวกัปตันทีมแล้วนางเอกก็เลยต้องพาร่างของพระเอกไปเล่นอเมริกันฟุตบอลนะครับแต่ว่าเธอก็ไม่เคยเล่นมาก่อนทุกอย่างก็เลยพังไปหมดเพื่อนๆกับโค้ชก็ต่างแปลกใจนะครับว่าทำไมวันนี้พระเอกถึงทำเหมือนคนเล่นไม่เป็นเลยจากนั้นเช้าวันต่อมาครับทั้งคู่เนี่ยก็ยังสลับร่างกันอยู่พอเจอหน้ากันที่โรงเรียนพระเอกในร่างนางเอกก็โวยวายนะครับที่เมื่อวานนางเอกไปเล่นฟุตบอลได้ห่วยแบบนั้นมันจะทำให้เขาไม่ได้เป็นกัปตันทีมและอาจจะไม่ได้รับเลือกเป็นนักกีฬาตัวจริงด้วยแล้วพระเอกก็ได้สังเกตเห็นการแต่งตัวที่นางเอกแต่งให้กับร่างของเขาในวันนี้นะครับซึ่งมันก็ดูไม่เท่เอาซะเลยพระเอกก็เลยไม่พอใจอย่างมากแต่ว่านางเอกก็ยืนยันนะครับว่าเธอจะแต่งตัวแบบนี้แหละซึ่งในวันต่อมาพระเอกก็เอาคืนนะครับด้วยการแต่งตัวสุดแซ่บสั้นเสมอหูนางเอกเห็นดังนั้นก็เลยเข้ามาโวยวายด้วยความโมโหแล้วก็เอาคืนพระเอกนะครับด้วยการทำตัวเป็นพวกแต๋วแตกจนลามไปถึงบอกเลิกดีอาน่าแฟนของพระเอกด้วยและมันก็ทำให้พระเอกในร่างของนางเอกโกรธมากกว่าเดิมไปอีกเขาก็เลยเอาคืนด้วยการไปนัดเดทกับหนุ่มชอปเปอร์และเขาก็ได้บอกนางเอกนะครับว่าเขาจะเอาร่างของนางเอกไปให้กับหนุ่มคนนั้นจัดหนักคืนนี้แต่ว่าพอถึงเวลาจริงพระเอกในร่างนางเอกก็ทำไม่ได้นะครับเพราะถึงร่างกายเขาจะเป็นผู้หญิงแต่ว่าใจเขาก็ยังเป็นชายทั้งแท่งเขาก็เลยตัดสินใจ หนีออกมาจากบ้านของหนุ่มชอปเปอร์ซึ่งในเช้าวันต่อมาไอ้หนุ่มชอปเปอร์มันก็ปล่อยข่าวไปทั่วโรงเรียนเลยนะครับว่าเขาได้นอนกับนางเอกแล้วทำให้ผู้ชายในโรงเรียนต่างคิดว่านางเอกเป็นผู้หญิงใจง่ายยอมเสียตัวให้กับผู้ชายไปทั่วนางเอกในร่างของพระเอกก็เสียใจอย่างมากและเมื่อพระเอกเห็นนางเอกเสียใจเขาก็เริ่มรู้สึกผิดก็เลยไปบังคับให้หนุ่มชอปเปอร์พูดความจริงออกมานะครับว่าพวกเขาไม่ได้มีอะไรกันแต่ว่าหนุ่มชอปเปอร์เนี่ยก็ปฏิเสธพระเอกก็เลยจะจัดการสั่งสอนหนุ่มคนนั้นแต่ว่าตอนนี้เขาก็อยู่ในร่างของผู้หญิงเขาก็เลยไม่มีแรงสู้นะครับซึ่งนางเอกในร่างของพระเอกก็ตามมาเห็นเธอก็เลยต่อยหน้าไอ้หนุ่มคนนั้นจนหงายหลังแล้วนางเอกก็ได้บังคับหนุ่มชอปเปอร์ให้สารภาพความจริงออกมาซะหนุ่มชอปเปอร์ก็ถึงกับเหวอแล้วก็กลัวอย่างมากนะครับก็เลยยอมบอกความจริงกับทุกคนในที่สุดแล้วจากนั้นทั้งพระเอกนางเอกก็มานั่งทบทวนเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับจนสรุปได้นะครับว่าอาจจะเป็นเพราะว่าพวกเขายืนทะเลาะกันที่หน้าเทวรูปเทคคาริโบกาเทพเจ้าแห่งเวทมนต์ทั้งสองคนก็เลยชวนกันไปที่พิพิธภัณฑ์นะครับและก็แสดงให้เทพเจ้าเห็นว่าพวกเขาทั้งคู่ไม่ได้เกลียดกันแล้วซึ่งทั้งคู่ได้หลับตาลงอธิษฐานแต่เมื่อลืมตาขึ้นมาเนี่ยทุกอย่างรอบตัวก็เป็นปกติทั้งคู่ยังไม่สามารถกลับคืนร่างเดิมได้และต่อมาในคืนนั้นนางเอกก็เลยเล่าให้พระเอกฟังนะครับว่าเธอมีความฝันที่จะไปเรียนต่อในมหาวิทยาลัยเยลและเธอก็มีนัดต้องสัมภาษณ์ที่นั่นแล้วส่วนพระเอกเองก็บอกนะครับว่าเขาก็ต้องแสดงฝีมือในการลงแข่งอเมริกันฟุตบอลในวันคืนสู่เหย้านี้ให้ได้เพราะว่าจะมีแมวมองจากมหาวิทยาลัยต่างๆมาดูและมันก็เป็นโอกาสเดียวที่เขาจะได้เรียนต่อทั้งคู่ก็เลยตกลงกันนะครับว่าต่อจากนี้จะช่วยเหลือกันและกันเพื่อจะไปสู่เป้าหมายให้ได้แล้วพระเอกก็ได้เริ่มสอนนางเอกให้เล่นกีฬาอเมริกันฟุตบอลนะครับส่วนนางเอกก็ติวหนังสือให้กับพระเอกเพื่อจะเตรียมไปสอบสัมภาษณ์ที่มหาวิทยาลัยเยลแทนเธอนั่นเองเช้าวันต่อมาที่โรงเรียนนะครับพระเอกในร่างนางเอกก็เจอกับชาเนลเพื่อนของแฟนพระเอกที่กำลังนั่งร้องไห้อยู่พระเอกก็เลยเดินไปปลอบใจนะครับแล้วชาเนลก็เลยชวนพระเอกในร่างนางเอกไปค้างที่ห้องของเธอพร้อมกับเพื่อนๆในคืนนี้และในคืนนั้นพระเอกก็ได้รู้ความจริงนะครับว่าที่แฟนพระเอกมาคบกับพระเอกก็เพราะว่าเขาได้เป็นกัปตันทีมอเมริกันฟุตบอลแต่ว่าถ้าเกิดเขาไม่ได้เป็นพระเอกก็เป็นแค่คนไร้ค่าคนหนึ่งเท่านั้นและในคืนเดียวกันนั้นนางเอกในร่างของพระเอกก็ไปดื่มเบียร์ฉลองกับเพื่อนพระเอกนะครับนางเอกสนุกสุดเหวี่ยงแล้วเธอก็เริ่มรู้สึกชอบชีวิตอีกด้านที่เธอไม่เคยเจอมาก่อนจากนั้นเช้าวันรุ่งขึ้นพระเอกในร่างนางเอกก็เอานมมาให้นางเอกดื่มเพื่อจะแก้อาการแฮงก์นะครับแล้วนางเอกก็เริ่มรู้สึกดีกับพระเอกที่เขาเอาใจใส่แล้วเธอก็คิดนะครับว่าจริงๆแล้วพระเอกก็มีมุมอ่อนโยนอยู่เหมือนกันแล้วจากนั้นทั้งคู่ก็พากันไปซ้อมอเมริกันฟุตบอลต่อเช้าวันต่อมาระหว่างทานข้าวแม่ก็บ่นพระเอกในร่างนางเอกนะครับว่าช่วงนี้เอาแต่เสียเวลากับพระเอกทำไมทั้งทั้งที่ก่อนหน้านี้นางเอกเคยบอกว่าพระเอกเป็นพวกงี่เง่าสร้างปัญหาและก็ไร้อนาคตพระเอกที่ได้ยินแบบนั้นก็หัวเสียครับเขาก็เลยออกไประบายอารมณ์ที่สนามบอลแล้วนางเอกในร่างของพระเอกก็มาเจอนะครับพระเอกได้ระเบิดอารมณ์ใส่นางเอกแต่ว่านางเอกก็ไม่เข้าใจนะครับว่าพระเอกกำลังโกรธอะไร ซึ่งพระเอกก็ไม่ได้อธิบายนะครับ เขาเอาแต่บ่นว่าชีวิตของเขาต้องมาพังลงแบบนี้ ก็เพราะว่าติดอยู่ในร่างของนางเอก และในวันพรุ่งนี้เขาก็ต้องไปแข่งอเมริกันฟุตบอล เพื่อให้ได้มีโอกาสเรียนต่อ แต่ว่าตอนนี้คงเป็นไปไม่ได้ เพราะว่าต้องมาติดอยู่ในร่างนางเอกแบบนี้ นางเอกก็ได้ปลอบใจพระเอกไปนะครับ แล้วก็บอกไปนะครับว่า ก็ตอนนี้เรายังแก้ไขไม่ได้ แต่ว่าเราก็ต้องทำสิ่งที่อยู่ตรงหน้าให้ดีที่สุดไม่ใช่หรอ พระเอกนั้นก็ไม่ตอบ แล้วเขาก็เดินหนีไป จากนั้นเช้าวันรุ่งขึ้น พระเอกในร่างของนางเอกก็ได้มาสอบสัมภาษณ์ที่มหาวิทยาลัยเยลนะครับ และคนสัมภาษณ์ก็ได้ถามเกี่ยวกับวรรณกรรมที่นางเอกได้ส่งมา พระเอกก็ได้ตอบคำถามตามที่ได้ซักซ้อมเอาไว้ แต่เมื่อคนสัมภาษณ์ถามเกี่ยวกับวรรณกรรมร่วมสมัย พระเอกก็ตอบไม่ได้นะครับ เพราะว่าเขาก็ไม่ได้เตรียมตัวเรื่องนี้มาก่อน คนสัมภาษณ์ก็เลยบอกให้พระเอกกลับไปได้ ซึ่งในขณะที่พระเอกกำลังจะลุก และก็จะเดินออกจากห้อง เขาก็เห็นหน้านางเอกในกระจก และก็เริ่มคิดถึงคำพูดของนางเอก เขาก็เลยย้อนกลับไปตอบคำถามของคนสัมภาษณ์ใหม่นะครับ เรื่องวรรณกรรมร่วมสมัย ในเพลงแรปที่เขาชอบ และก็ได้อธิบายถึงความเชื่อมโยงกันนะครับ ให้กับคนสัมภาษณ์ฟังอย่างคล่องแคล่วตัดภาพมาที่นางเอกในร่างของพระเอกที่กำลังลงแข่งขันอเมริกันฟุตบอลอยู่ และสถานการณ์ในสนามก็ไม่ค่อยดีครับ นางเอกถูกเรียกลงสนาม และก็เข้าสู่ช่วงท้ายเกม ทีมตรงข้ามเนี่ยก็ทำคะแนนขึ้นนำไปเรื่อยๆ แล้วพระเอกในร่างของนางเอกก็เดินเข้ามาในสนาม นางเอกที่ได้เห็นเธอก็เลยมีกำลังใจมากขึ้น นางเอกในร่างของพระเอกก็เลยเริ่มฮึดสู้ เธอได้จับลูกวิ่งหลบคู่แข่ง และก็ส่งต่อให้เพื่อนในทีมทำทัชดาวน์ได้สำเร็จ แล้วตอนนี้กำลังใจในทีมก็เริ่มกลับมาอีกครั้งครับ และก็ทำคะแนนตีตื้นขึ้นมาเรื่อยๆ จนท้ายเกมนางเอกก็เลยตัดสินใจ พาลูกวิ่งฝ่าคู่แข่งขึ้นไปเองคนเดียวนะครับ แล้วก็ทำทัชดาวน์ได้สำเร็จ และมันก็ส่งผลให้ทีมได้รับชัยชนะในที่สุด ซึ่งหลังจากจบเกมแมวมองจากมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งก็ได้ยื่นข้อเสนอเข้าเรียนต่อให้กับนางเอกในร่างของพระเอกนะครับ แล้วสักพักหนึ่งพระเอกก็ได้ตามเข้ามาแสดงความยินดีด้วย นางเอกก็เลยบอกกับพระเอกนะครับว่ามีแมวมองมาเสนอให้เขาได้เรียนต่อแล้วนะ แล้วเธอก็ชอบมากๆที่ได้ลงแข่งในวันนี้ มันเป็นความสนุกแบบที่เธอไม่เคยได้รับมาก่อน แล้วเธอก็มีความสุขมากตอนที่มีคนส่งเสียงเชียร์ แล้วนางเอกก็ถามพระเอกนะครับ เรื่องที่พระเอกไปสอบสัมภาษณ์วันนี้ พระเอกก็บอกนะครับว่าเขาทึ่งมากๆที่ได้มีโอกาสไปสัมภาษณ์ที่นั่น และเขาก็ได้พยายามทำมันอย่างดีที่สุดแล้ว แต่ก็ยังไม่รู้ว่าผลจะออกมาเป็นยังไง นางเอกในร่างของพระเอกก็ได้บอกไปนะครับ ว่าไม่เป็นไร พร้อมกับขอบคุณพระเอกที่ยอมไปสัมภาษณ์ให้กับเธอในวันนี้ แล้วพระเอกก็เลยบอกไปนะครับ ว่าเขารู้สึกเป็นเกียรติที่ได้อยู่ในร่างของนางเอก นางเอกก็ตอบกลับไปนะครับ ว่าเธอเองก็รู้สึกแบบนั้นเหมือนกัน ซึ่งในจังหวะนั้นเองอยู่ๆเวทมนต์หมอกควันก็ได้ปรากฏตัวขึ้น รอบตัวของทั้งคู่นะครับ แล้วมันก็เลยทำให้พระเอกกับนางเอกกลับคืนสู่ร่างของตัวเองแล้ว แต่ว่าก่อนที่ทั้งคู่จะได้คุยกันต่อ เพื่อนของพระเอกก็ได้พาเขาไปฉลองซะก่อน และเมื่อนางเอกได้สติ เธอก็ได้วิ่งตามออกไปนะครับ แต่กลับเจอภาพพระเอกกำลังจูบอยู่กับแฟน นางเอกก็เลยรีบวิ่งหนีออกมา พระเอกก็ได้วิ่งมาตามหานางเอกแต่ก็ไม่พบซะแล้วจากนั้นเช้าวันต่อมาพระเอกก็มาหานางเอกที่บ้านเพื่อจะชวนไปงานเต้นรำนะครับแต่ว่าแม่ของนางเอกก็ได้บอกว่านางเอกจะไม่ไปงานเต้นรำกับพระเอกแล้วแม่นางเอกก็เดินกลับเข้ามาในบ้านแล้วเธอก็เห็นนางเอกนั่งเศร้าอยู่ที่บันไดนะครับพร้อมกับเอกสารตอบรับจากมหาวิทยาลัยเยลนะครับซึ่งพระเอกก็ทำสำเร็จแล้วเขาทำให้เธอได้เข้าเรียนตามที่หวังไว้ได้แล้วแต่หน้าตานางเอกตอนนี้กลับดูไม่มีความสุขและในคืนนั้นพระเอกก็เลยไปงานเต้นรำคนเดียวนะครับแล้วก็ได้พบกับดีอาน่าที่พยายามเข้ามาอ่อยเขาสุดฤทธิ์เพราะว่าตอนนี้พระเอกก็ได้กลายเป็นหนุ่มฮอตของโรงเรียนไปแล้วแต่ว่าพระเอกก็เลิกสนใจดีอาน่าแล้วนะครับตัดมาที่บ้านนางเอกพ่อนางเอกก็เห็นเธอนั่งเศร้านะครับก็เลยเข้ามาถามเรื่องงานเต้นรำแล้วพ่อก็ถามนะครับว่าเป็นเพราะพระเอกหรือเปล่าที่ทำให้นางเอกนั่งเซ็งแบบนี้นางเอกก็เลยบอกไปนะครับว่าพระเอกมีคนรักแล้วแล้วก็กำลังจะกลับไปคบกันอีกพ่อก็เลยถามนางเอกไปอีกนะครับว่าแล้วเธอคนนั้นสวยสู้ลูกพ่อได้ไหมล่ะแต่ที่สำคัญเนี่ยลูกชอบเขาหรือเปล่านางเอกก็ตอบนะครับว่าใช่พ่อก็เลยบอกให้นางเอกไปที่งานเต้นรำในคืนนี้และพ่อก็ได้เตรียมชุดไว้ให้แล้วด้วยตัดกลับมาที่งานเต้นรำนะครับพระเอกก็ได้รับเลือกเป็นราชาคืนวันสู่เหย้าส่วนราชินีก็คือดีอาน่าแฟนเก่าของพระเอกซึ่งในขณะที่กำลังเริ่มการเต้นรำนะครับนางเอกก็ได้ปรากฏตัวขึ้นในชุดราตรีแสนสวยพระเอกก็ถึงกับถอดมงกุฎราชาแล้วก็รีบเดินไปหานางเอกพระเอกได้บอกกับนางเอกนะครับว่าเขามีความสุขมากๆที่ได้อยู่กับนางเอกนางเอกทำให้เขาเป็นคนที่ดีขึ้นเขาอยากจะหาคำพูดดีๆมาบอกกับนางเอกแต่ว่าตอนนี้เขาก็คิดอะไรไม่ออกนางเอกก็เลยตอบกลับมานะครับว่ามันเป็นคำพูดที่ดีและก็สมบูรณ์แบบมากแล้วล่ะแล้วจากนั้นนางเอกก็ดึงพระเอกเข้ามาจูบดีอาน่าแฟนเก่าพยายามจะเข้ามาขัดขวางนะครับแต่ก็ถูกชาเนลเหยียบชายกระโปรงเอาไว้และมันก็เลยทำให้ชายกระโปรงของเธอหลุดและก็เห็นบั้นท้ายล่อนจ้อนกันเลยทีเดียวซึ่งหลังจากนั้นงานเต้นรำก็ดำเนินต่อด้วยความสนุกสนานนะครับส่วนพระเอกกับนางเอกก็พากันเดินกลับบ้านนางเอกได้บอกกับพระเอกนะครับว่าเขาทำให้เธอได้เข้าเรียนต่อที่มหาวิทยาลัยเยลได้แล้วพระเอกก็ดีใจอย่างมากครับที่เขาสามารถช่วยให้นางเอกทำตามความฝันได้แล้วจากนั้นทั้งคู่ก็จูบกันอีกครั้งแล้วหนังก็จบลงอย่าง happy ending เป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับหนังเรื่องนี้ความจริงแล้วเนี่ยความรักก็ไม่ได้ต้องการอะไรมากนะครับขอเพียงแค่ใครสักคนที่อยู่ด้วยกันทั้งตอนทุกข์และก็ตอนสุขพร้อมยอมรับในสิ่งที่เราเป็นได้แค่นี้ก็เพียงพอแล้วเพื่อนๆว่าจริงไหมครับคอมเมนต์บอกกันที่ด้านล่างนี้ได้เลยขอบคุณสำหรับการรับชมครับฝากกดติดตามกดแชร์และขอหัวใจคนละหนึ่งดวงเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ